มินิเบอร์เกอร์ไส้กรอกทอดขายชิ้นละ สิบสองถึงสิบห้า บาท จะขายแพงกว่านี้หรือถูกกว่านี้ก็ได้แล้วแต่กำไรที่พอใจนำไส้กรอกแบบไหนก็ได้ที่ชอบมาแนะนำให้ใช้แบบท่อนสั้นนะคะ วันนี้ป้าใช้ไส้กรอกแดงในตำนาน แพ็คนี้ป้าซื้อมา หกสิบ บาท นำไส้กรอกมาคลุกกับแป้งทอดกรอบตรา UFM บางๆให้ทั่ว ไม่มีแป้งทอดกรอบ UFM ใช้พวกแป้งตราว่าวแทนก็ได้ นำไข่เบอร์อะไรก็ได้มาตีให้ไข่แดงและไข่ขาวเข้ากัน นำไส้กรอกที่คลุกแป้งแล้วมาชุบไข่ให้ทั่ว ตัวไส้กรอกป้าไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ ไม่ได้บังไม่ได้กรีดไม่ได้ทำอะไรใดๆทั้งสิ้น แค่หยิบออกมาจากถุงแล้วคลุกแป้งคลุกไข่ จากนั้นนำไปชุบกับเกล็ดขนมปัง เกล็ดขนมปังป้าใช้เกล็ดขนมปังสีส้มตัวนี้ค่ะ แมคโครมีขาย ถ้าใครหาซื้อไม่ได้ใช้เกล็ดขนมปังสีขาวธรรมดาก็ได้ นำไส้กรอกลงทอดในน้ำมันพืชร้อนๆจนกระทั่งได้สีและความกรอบตามต้องการ
ได้
ในการทอดถ้าทอดนานเนี่ยตัวไส้กรอกเขาก็จะมีการพองแล้วแตกออกเป็นเรื่องปกตินะคะ ไม่ต้องซีเรียส ตักไส้กรอกขึ้น พักให้สะเด็ดน้ำมันจะบอกว่าไข่หนึ่งฟองใช้ชุบไส้กรอกได้เยอะมากเลยนะ อย่างในคลิปเนี่ยป้าใช้ไข่ไก่เบอร์สองสามารถชุบไส้กรอกได้มากกว่า ยี่สิบ ชิ้น นำขนมปังไซส์เล็กมาวันนี้ป้าใช้เป็นขนมปังขนาด สี่ เซนนะคะ อันนี้เป็นของ Messy Bake หนึ่งแพ็คสามสิบ ชิ้น ถ้าเป็นแบบโรยงาด้านบนราคาก็จะอยู่ที่แพ็คละ หนึ่งร้อย บาท ใครสนใจป้าใส่ลิงก์ไว้ให้แล้วในช่องคอมเมนต์ เวลาสั่งซื้อสั่งหลายแพ็คหน่อยก็ดีค่ะเมื่อหารค่าจัดส่งมาแล้วต้นทุนต่อชิ้นมันจะได้ถูกลง นำขนมปังออกมาจากห่อผ่าแบ่งครึ่ง ไม่ต้องผ่าให้ขาดออกจากกันนะคะ เหลือขนมปังติดกันไว้นิดนึงแบบนี้ บีบซอสลงไปตามชอบ อย่างอันนี้ป้าบีบซอสมะเขือเทศค่ะ เป็นซอสมะเขือเทศแบบถุงหนึ่งกิโลของโรซา ถ้าชอบมายองเนส บีบมายองเนสใส่เพิ่มด้วยก็ได้ วางผักลงไปนิดนึง วางไส้กรอกทอด กินได้ กินตอนร้อนๆจะอร่อยที่สุดนะคะในการบีบซอส ถ้าใครอยากโชว์สีของซอส จะบีบด้านนอกแบบนี้ก็ได้นะจ๊ะ แต่ป้าว่าบีบไว้ด้านในดีกว่า เวลาใส่ถุงมันไม่เลอะเทอะ ถ้าจะบีบแบบนี้แนะนำว่าพอบีบเสร็จแล้วให้รีบเสิร์ฟทันทีนะ เบอร์เกอร์ที่ทำเสร็จแล้วป้าจะแพ็คใส่ถุงขนาด สิบคูณสิบ เซน พิกัดถุงอยู่ในช่องคอมเมนต์ ต้นทุนวัตถุดิบต่อชิ้นก็ตามนี้นะคะ จริงๆแล้วไส้กรอกราคาต่อชิ้นมันถูกกว่านี้นะ อันนี้ป้าคิดแบบปัดเศษขึ้นให้ต้นทุนที่คิดให้แนะนำให้คิดด้วยตัวเองอีกทีค่ะ เพราะราคาวัตถุดิบแต่ละที่ไม่เท่ากัน แล้วต้นทุนที่คิดให้ยังไม่รวมค่าที่ค่าแรงค่าแก๊สค่าน้ำค่าไฟ ค่าจิปาถะนู่นนี่นั่นนะจ๊ะ